สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Friday Night Funkin' แบบจำลองนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นในโหมดคาสโร่กัน มา
Three, two,
อู้เสียงดัง
one, go!
โอ้โห นี่มาเล่นครั้งแรกนะ โอ้ ได้วะเนี่ย แปะแปะ ผมเล่นไม่เป็น โอ้ เฮ้ย แต่ก็ได้อยู่นะ ยาก ก็ไป จดจ่อที่อะไรไม่ได้เลย